สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีชงโกโก้เย็นนะคะ ค่ะ วัตถุดิบก็จะมีผงโกโก้นะคะ วันนี้ใช้ของยี่ห้อทิวลิปนะคะ สีเข้มนะคะ แล้วก็จะมีน้ำตาลทรายแดง แล้วก็ครีมเทียมนะคะ แล้วก็นมข้นหวาน แล้วก็นมข้นจืดนะคะ ค่ะ เรามาเริ่มเลยค่ะ ตักโกโก้นะคะ ไปที่2ช้อนชาพูนๆนิดๆนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะก็ตักน้ำตาลทรายแดงนะคะ อยู่ที่1ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ครีมเทียมนะคะ 1ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็นมข้นหวานนะคะ อยู่ที่ 25 ml นะคะ แล้วก็นมจืดนะคะ ที่ 25 ml ค่ะ ต่อมานะคะ น้ำร้อนอยู่ที่ 150 ml นะคะ อันนี้จะเป็นสูตรแก้ว 20 ออนซ์นะคะ แล้วก็คนเลยค่ะ ให้โกโก้ละลาย โกโก้ก็จะละลายยากนิดนึงนะคะ หรือเพื่อนๆจะใช้ที่ตีฟองนมก็ได้นะคะ จะได้สะดวกรวดเร็ว อันนี้ขอใช้ที่ตีฟองนมนะคะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ต่อมาก็ตักน้ำแข็งพูนแก้วนะคะ ค่ะ พอตักน้ำแข็งพูนแก้วแล้วนะคะ ก็เทโกโก้เย็นลงไปนะคะ เพื่อนๆจะท็อปด้วยฟองนมก็ได้นะคะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อมาก็ปิดฝา ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ โกโก้เย็น